ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาชมนะฮะพริกนะฮะเปิดซิงกันครับในหนึ่งไร่นะฮะสี่พันต้นนะฮะเก็บงวดแรกอ่าก็ได้สิติเหมือนเดิมนะฮะก็น่าจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้กว่านะฮะแต่ไม่รู้เท่าไหร่นะฮะสี่พันต้นเก็บงวดแรกนะฮะเปิดซิงนะฮะมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะพริกสายพันยกสยามเอทนะฮะ เก็บเหลืองแดงส้มนะฮะเจาะรูอย่างนี้เลยฮะเจาะรูรอบๆหน่อยนะฮะให้ละเหยนะฮะแล้วก็เย็บนะฮะปปิบลักษณะแบบนี้นะฮะนี่คือการเย็บนะฮะถุงละ20กิโลใช่ไหมประมาณเออสิบห้ากิโลนะฮะอันนี้ถุงเล็กนะฮะเอาแค่15พอ นะฮะพริกแห้งก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะใส่ถุงประมาณ3โลนะฮะสามโลนะฮะพริกแห้งนี่เขาเก็บแบบหลงๆนะฮะเก็บลูกปางแล้วก็ลวกน้ําร้อนไม่ใช่ต้มน้ําร้อนนะฮะลวกน้ำร้อนนะฮะใส่ถุงถุงละ3โล3โลจริงๆแล้วมาใส่4ี่โลฮะสี่โลจะสวยมากเลยนะฮะนี่คือพริกหลงเก็บเลมตรงปางปางอะไรแบบนี้นะฮะอ่าแล้วก็จะมาเก็บสดงวดแรก นะฮะก็จะได้ร้อยฟลโลต่อหนึ่งไล่นะฮะประมาณร้อยไม่เกินร้อยห้าสิบนะฮะก็อยู่ราวๆนี้แหละนะ,ะนั่นคือสิติของการเก็บพริกสายพันธุ์หยกสยามเองวดแรกนะเขาเรียกลูกปางนะฮะประมาณนั้นตากก็จะตากลักษณะแบบนั้น,นะฮะก็จะม,มีตะแกงฝอยนั่นนะฮะเห็นไหมฮะเออง่าย เห็นไหมฮะเดี๋ยวเเดินไปดูใกล้ๆนะฮะนี่คือการเก็บตากนะฮะเก็บที่ว่าลูกมันแดงงอมอะไรประมาณนั้นนะฮะแดงงอมหักท่อนนกกินอะไรประมาณนั้นฮะนกก็กินนะฮะไม่กลัวพริกด้วยนะฮะเนีย่ยประมาณว่าเม็ดขาวๆที่เราเก็บมามันไม่แก่ไม่แดงนะฮะพอเวลาลวกน้ําร้อนนะฮะมันก็ จะมีขาวแล้วก็ออกซะนะฮะแล้วก็จะเหลือแดงๆอย่างเ,เงี้ยแดงแดงสีสวยไหมฮะนี่นะฮะอ่าอ่ข้อดีของพริกสายพันธุ์ยกสยามเอสนะฮะพอลวกน้ำร้อนแล้วตากแห้งแดงหน้าทาหน้าทาน,น,าทานเอาไปตำเป็นพริกแกงเนี่ยโอ้โหสี่ดสวยนะฮะอะไรประมาณนั้นนะฮะ,ะตาตา,ตาส่วยนะฮะส่วยขาดนะฮะตาตาแดงทำแ้งแล้วก็สวยขาดเลยนะฮะ ตัวนี้เ่อว่ารถจอดเพชรตาหู้ตาปิ้นนะฮะและประมาณนั้นนะฮะถ้าเราก็จะไปดูนะฮะบรรยากาศนะฮะไอ้ทางโน้นเขากำลังเกี่ยวห้อยเกี่ยวอ้อยนะฮะเออประมาณนั้นนะฮะวิธีการปลูกพริกสายพันธุ์หยกสยามเวก็คือหลุมละสองต้นช่วงหลุม80เซนความฟ้างโดยประมาณก็1เมตรห้นะฮะ แต่ว่าแปลงนี้ก็น่าจะอยากจะให้รู้ว่าในการคุมพายางหน้าหรือดูร้อนจากมกรานะฮะไอจากาเดือนมกราจนถึงเดือนเมษาเนี่ยผลเสียมันจะดีฝนมันมันมันมีผลผลดีน้อยนะฮะผลเสียเยอะมากก็คือใบร่วงระวังให้ดีนะฮะแต่ถ้าดีนะไม่ต้องไม,ไม่ไม่ต้องใส่ก็ได้นะฮะก็ติดเป็นสปริงเกอร์จะดีที่สุดนะฮะ ให้ล้างใบแล้วก็ทําให้พายางเย็นลงนั่นคือการที่เราปูพายางนะนะฮะต้องตีสปริงกอร์ทำให้ปรับอุณหภูมิในแปลงให้เย็นลงหน่อยนะ,ะนี่วิธีคือการแก้ในการปูพายางถ้าไม่ชนะแล้วนะฮะถ้าหยดสายน้ําหยดหรือหยดตรงไหนก็ได้หรือหยดข้างล่างนะฮะมันก็จะล่วงอย่างนี้นะฮะนี่คือปัญหาพอล่วงอย่างนี้แล้วนะฮะเราก็จะรู้ว่าต้นพืชต้นพริกเนี่ย มันจะต้องเลี้ยงนะฮะลูกดอกไปเพราะมันกําลังออกใช่ไหมฮะอ่าก็เราลองเปรียบเทียบเราดะฮะถ้าท้องเราไม่มีอาหารนะฮะมันก็จะเลี้ยงได้ยังไงนะฮะมันก็ต้องหิวโหยพร้อมโซโรอะไรประมาณนั้นนะฮะปากกินไม่ได้ข้างล่างมีผลกระทบก็คือถ้าใบร่วงอย่างนี้แล้วรากมันก็จะไม่เดินแล้วนะฮะรากมาหยุดชะงักในการชะลอในการดูดซับธาตุอาหารข้างล่าง,งทันทีเลยนะฮะไม่อิ่มน้ําว่างั้นเถอะนะฮะไม่อิ่มปุ๋ยด้วยนะฮะ สรุปแล้วก็คือข้างบนก็ต้องผอมแห้งแรงน้อยไปลูกเขาลูกเม็ดนะฮะประมาณนั้นนะฮะแต่ก็พริกสายพันธุ์นี้ก็ดกนะฮะก็ถือว่าใช้ได้อยู่เนะี่ยฮะดกตาล้มตาเหลือกไม่ต้องกลัวเห็นไหมฮะกำลังออกอย่างนี้นะฮะต้องแก้ปัญหาด่วนเลยนะฮะก็คือการถ้าไม่ลื้อพยางออกนี่ต้องตีสปริงเกอร์อ่อให้เปียกชุ่มไปทั้งสวนเลยนะฮะนี่ก็ไอร้อนหูไปยืดแป๊บเดียวนี่นะัด น้าชายตาลําตาเหลือกนะฮะโอ้โหดอกเดือดร่วงกระจุดกระชุยหมดแล้วนะฮะไม่ได้นะฮะเห็นไหมได้ดอกทั้งเพยนะฮะดอกทั้งเพยเลยดอกทั้งเพยนะฮะหลวงย่างีหมันห้าของมันนะฮะก็ต้องดูที่ความอะไรก็ไดเหตุเกิดทุกนะฮะองค์ธรรมะพระพุทธเจ้าเขาบอกว่าต้องดูที่เหตุของการเกิดทุกข์ทั้งปวงนะฮะถ้าถ้าเป็นอย่างนี้ก็แสดงว่าทุกข์ไหนทุกข์ก็คือพยางนี่แหละฮะเนี่ยน้าชายแอบฉีก่อนนะฮะเจ้าของไม่รู้ โอ้โหแห้งแกกเลยนะฮะเนี่ยฮะแอบฉีก่อนนะฮะได้น้ำแค่นี้มันไม่พอกินหรอฮะมันหยดหน่อยๆนะฮะป,ปัญหาของมันก็คือรากดอกล่วงหลุดลุ่ยหมดเลยฮะเห็นไหมฮะความร้อนที่ในน้าชัยมานั่งอยู่ตรงนี้นะฮะในป่าเนี่ยในป่าพริกระเหยความร้อนที่แสงแดดที่โดนพายางฮะ,ะมันจะร้อนมากเลยแล้วใบมันก็จะร่วงนะฮะเรียบร้อยดอกเดอกืดอร่วงมหมดแล้ไหมนะเห็นไหม ไม่ได้นะฮะรีบแก้ไขด่วนโอ้โหทำไมแก้ไขไม่ได้นะฮะดอกกําลังออกดอกกําลังติดโอ้โหเดี๋ยวถ้ามันร่วงหมดนะฮะไม่ได้เลยต้องรีบแก้พยายาออกหรือว่าตีสปริงเกอร์ช่วยให้น้ําอุ่นอุ่นชุ่มชื้นไปเลยนะฮะแห้งอย่างนี้ก็อย่างว่าแลวฮะพืชมันจะดูดได้ยังไงนะฮะโยนปุ๋ยไพมันก็คลองอยู่ตรงนี้แหละ,ะมันไม่ซึมลงไปหรอกฮะเออถ้าไม่ซึมลงไปมันก็เก้อนะฮะคนเรา เมื่อไม่ได้กินท้องแห้งมันก็เกอ้อนะฮะพริกมันก็เกอ้อเป็นเหมือนกันมันก็ปัดชดสลัดดอกนี่ร่วงกระเอมหมดนี้เห็นไหมฮะนี่คือสัจธรรมของธรรมชาติของพืชน,นะฮะอดิโยกดกที่ดกดก็ดกนะฮะเออแต่ก็ร่วงนะฮะไม่ต้องห่วงแลยเชื่อน่าใช่ฮะเออบ้าๆบอๆอย่างนี้ก็เชื่อเหอะนะมันจะได้ดี อะไรประมาณนั้นนะฮะโอ้มีแตงกินด้วยนะฮะเออส่วนนี้ขอชมเชยนะทับดีมากเลยนะฮะแต่แห้งแรงน้ำไปหน่อยอะไรประมาณนั้นนะฮะอุ้ยเจ๊เอะนะอะไรนี่กัญชาโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไปต้มไก่ซะดีนะฮะขอดูขอดูน้ำนะ จากสะขึ้นไปปุ๊บเดี๋ยวนะ้าชายก็จะไปเล่นน้ำตรงนู้นแหละนะฮะประชดเลย <c oughs> อะไรประมาณนั้นนะเออเดี๋ยวประชดเจ้าของเล่นน้นาห้ชุ่มไปเลยนะฮะนี่แห้งแรงมากเลยนะฮะเนี่ยนะฮนะจังหวัดขอนแก่นนะฮะแต่พริกก็สวยมากเลยนะแปลงเนี้ยสวยมากกำลังดีกำลังอ้อเลยเงินแสนแน่นอนเห็นไหมฮะโดดลำตะเหลืองเลย <c oughs> แต่ระวังให้ดีให้ไหมนะฮนะนายชัยเขาไม่ใช่ว่าเล่นนะมันล่วงนะฮะถ้าความร้อนมันมีเออนมีเหรอดกจริงๆฮะโอ้ดกเป็นโชว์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 เลยเนาะเป็นโชว์เป็นโชว์เ,ชเลยดกจริงๆนะฮะไม่ใช่ดกปลอมปลอมนะ,ะดกไม่ใช่เล่นนะฮะสุดยอดในการดกอ่าเราก็จะมาดูว่านี่การ ที่เขาดักแมลงเห็นไหมฮะอ้าก็ทำดีมากเลยนะพวกเพี้ยไฟลายแดงมันก็ลดไป50%าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วฮะถ้าทำอย่างนี้ก็ติดหมดนะฮะเห็นไหมมีลงเหลืองทั่วทั่วไรเลยเห็นไหมฮะสุดยอดนะฮะโอ้เห็นไหมฮะเราก็จะย่องไปดูนะฮะ hoàng lời có không lăng tí chẳng nghĩa tóc là hoàng á đột làm nơi ดอกดีจังนะฮะโอ้โหดอกๆอย่างนี้นะฮะบรรยากาศของการเก็บพริกในสวนนะฮะนะฮะ่านะจะก็จะมาฝากหนึงผลงานเพลงแก้เครียดอม อากปากช่องมาจะลืมสัญญาสองเราเมื่อสายยันก่อนเคยรักใจพากไม่เปลี่ยนผันทำไรใกล้กันจนตะวันตกดินขบา,านเดินเทียงทำเนียงได้ยินไม่เล่นลิน้นรักสิ้นเมื่อดิน

จากน้องสามปีอยู่วงดนตรีหาเงินประมันฟันตาพี่หกกับคนดังพี่ย้อนกลับมาห้าน้องแก้วตาสัญญาเขาพอจะอยู่แห่งนายนเพื่อใจเรื่อนรอพี่บุญน้อย ลองคอยทั้งคืนดกอะไรขนาดนี้นะฮะภาษาตายะดกขาดนะฮะโอ้โหดกเป็นชอเป็นหูเป็นห่วง,งนะยกสยามเอเอสดนะเพรก็หูตาไล่เลยใครกินไม่เพรนี่มาเลยมาเจ้าลืมรออ้อยรัก ให้พี่สลักฟังรักให้สามชื่อเจ้าแปรไปใจเหมือนถูกปืนแทบลมทั้งยืนสะอื้นอกตรมจากใครไปหาเงินตาเชิดชมวิมานพิลมลืมสัญญาเมื่อสายัน อย่าเก็บฮะเหลืองแดงส้มนะฮะเจ้าลืมรอยรักที่พี่สลักฟังรักให้สามชื่น เจ้าแปรไปหัวใจเหมือนถูกปืนแทบล้มทั้งยืนสะอื้นอกตรมจากไกลไปหาเงินตราเชื้อชมพิมานพิลมลืมสัญญาเมื่อสาเย็นตัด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 อะไรประมาณนั้นนะโอ้โหโดก ม่เจะไปหนึ่งผลงานเพลงกับเสียงแหบมหาเสน่ห์นะฮะของนชัยโอ้ยนะฮะทุลักทุเลเลอเกินนะฮะเพื่ออยากให้ทุกท่านได้ชมบนบรรยากาศนะฮะพร้อมกับเสียงเพลงนะฮะเพื่อจะได้เก็บพิกไม,ไ,มไม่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 เครียดอะไรประมาณนั้นนะฮะอ่าสวัสดีค่ะคุณพี่ค่ะมาช่วยเก็บพิกเหรอคะเอ,เอามาสูงจัดแล้วก็ได้เจ็ดโลออ๋อได้เจ็ดโลเลยอ,อ๋อที่เอาต้นกล้าไปเนาะโอแล้วได้ ยาเครื่องของเขาเนี่ยยาที่ปล่อยครอบท้งแล้วทำแบบนี้ไหมฮะทำแบบไหนฮะแต่นี่เสียดายเนาะน้ำน้อยไปหน่อยอน,น,น,นี่มันขาดน้ําแล้วย่างก็พะยางมันมีสาเหตุทําให้ดอกร่วงหมดเลยเนี่ยดอกร่วงใบร่วงอันนี้เนี่ยนั่นน,น่ะดอกร่วงใบร่วงเลยนี่คือความร้อนจากอ่าพะยางใช่ถ้าไม่นั้นนี่โอ้โหเดี๋ยวถ้าน้ําไม่ถึงนะนี่คือการแก้ปัญหาก็คือตีน้ํา ตีน้ำให้เปียกเออไม่ได้เลยนะผ้ายางช่วยแค่ไม่ให้ยญ้าขึ้นเท่านั้นเองแต่นชาชัยอยากถามหน่อยว่าตั้งแต่มกราจ,จนถึงเดือนเมษาไม่มีหญ้าไหมหญามน้อยมากยุหันยุหันบ๊อบปูพายางเออใส่สายสาย,ยางลดอาโเออดีไปเขียวอ้อเลยใช่ไหม เออเห็นไหมล่ะแต่่วาที่แหลมมันตายเพรามันสิมันเหลือหลายกองเราเนี่เก็บบ่ไหวโอ้เก็บบ่ไหวเลยอือันนี้เพาะมันเหลือประมาณจักแปดร้อยตัวนี่แหละอ๋อมันตายก่อนที่เลก้ยงเพราะว่าเอาเอาเอามาแล้วยวันพื้นที่มันมันชื้นผูกอะไรได้เอามาออกลิก์ออกว่าที่ไหนเพาะเอาไปผูกมันได้ตายแล้วเป็นไงจะเอาอีกไหมมันน้อยหน่อยมันเก็บด้านใดเออมันนานนี่มันอยู่นานนะนี่นู้แหละไปยันหน้าฝนนู้แหละเนี่ยมันตายยากดู เนี่ยสภาพอย่างเงี้ยดูดิเดี๋ยวหดอกเฮ้ดูดิดโ,ดดโอ้ยยูหันยูหันขาวคักก็อด,ด,ด,ดอกยังดอกแค่เลยนุย๊เพี่้ยงพี่ต้นเพี้ยงเห็นไหมเหรอ,อต้นสูงเลยเนาะต้นสูงโอ้เห็นไหมเนะี่ยอันนี้มันก็แค่หน้าอกนี่เอออันนี้ตั้มจูดใช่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 ใช <c oughs> ดูดิเนี่ยมันดอกมันช่อมันช่อเลยเนี่ยเออมันมันมันตั้งเออมันตั้งลูกซ้ำนี่มันปอกมันใช่นึกว่ามันปอกปุ๋ยหรือปพ๋ยยังกาต้องปุ๋ยใส่ปุ๋ยใส่โอ้เดี๋ยวมัดกนี่เนาะ อ้ยนี่ถ้าว่าไม่ติดพยางทำให้ดอกล่วงนะโอ้ยคันนีนน้พยางมันเห็นหดอกล่วงสิ